スーパーナパームを使います。手に乗ってください。やってみます。了解。セイラさん、僕だって丸焼けになりたくはありませんから。
後方アールさん度、ザクはよん機よ。
よん機も？シャアは手持ちのザクはないはずだ。セイラさん。
事実は事実よ。
ホワイトベースの援護は？
อ่า สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ดีกว่าได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะ นี่ คือก่อนหน้านี้เฮียเคยเอามาให้ดูแล้วล่ะ แต่คือว่าไม่ได้รีวิว ก็คือว่าเป็นกล่องไม่สุ่มอะไรประมาณนี้นะ แต่ประมาณ สองสามเดือนที่แล้วอ่ะ ตอนนี้ เฮียเคยมีหมวกไอ้นี่ไว้ไอ้หมวกของชา
Okay.
ก็ modify ไปจนใส่ได้อะนะฮะ แต่อันนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า เฮียบอกได้เลยว่าโคตรภูมิใจนำเสนอเลยนะฮะ ตัวเนี้ยนะ ถ้าดูจากกล่องเนี่ย Mega Tier Shop เลยเนี่ย จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับแบบว่า
Okay.
เป็นเหมือนสินค้าของบันไดอะนะฮะ เอาง่ายๆคือเหมือนพีบันไดดีกว่า อะไรประมาณนี้นะฮะ
Okay.
กล่องนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะฮะ หลายอย่างเลย มันเขียนว่า number สองศูนย์ศูนย์เจ็ดขีดสิบสอง full scale work เฮ้
Okay.
ย เฮ้ย มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ นะ นี่เห็นไหม มันเขียนเลยนะฮะ เอางี้ดีกว่า แกะดีกว่า นะฮะ ไม่ให้เสียเวลา ไม่ให้เสียเวลา หัวเด้ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเคยให้ดูแล้ว นี่ ทุกคน ทุกคน เห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่า full scale work นะฮะ กันดั้มนะครับผม นี่เป็นโลโก้เลย โลโก้กันดั้มเลยนะจ๊ะ กล่อง กล่อง กล่องอันนี้มัน เป็นไงล่ะ หัวกล่องมันอยู่นี่ ด้านกล่องนี่ เป็นไง หนึ่งต่อหนึ่ง full scale work นะครับผม อายิโนโมโตะทาคาระ ไม่ใช่นะฮะ นี่ Mega House นะฮะ แล้วก็ข้างนี้ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งสเกล นี่ครับหมวก เป็นไง หล่อไหม หล่อไหม นะ
Okay.
โคตรจ้าบ โคตรจ้าบ แกะให้ทุกคนได้ดูดีกว่า เฮ้ย โคตร โคตรที่แบบ แกะกี่ทีก็ตื่นเต้นน่ะ ทุกคน นะฮะ หัวเขาให้ แผ่นแรก นี่ มันมี คู่มือของมันนะ นะฮะ ก็มีฐานตั้งนะ มีหัวหุ่นนะ วิธีการประกอบ เอางี้ดีกว่า นี่ ดูครับ ดูครับ เห็นไหม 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 นี่ หูย หูย แกะออกมาให้ดูนี่ นี่ข้างในก็ไม่มีอะไรละนะฮะอันนี้เป็นแท่งๆเป็นอะไรวะเนี่ย ใช้ที่ตั้งมันหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ก็เป็นพลาสติกโง่ๆอันหนึ่งนะจ๊ะ สอง อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นที่ อ๋อที่วาง แบบนี้ นี่อย่างนี้
Okay.
อันนี้คือ แก้มตรงนี้อ่าคางคาง ฮะ แกะให้ทุกคนได้ดูเลย เนี่ยแทบจะไม่มีใครรีวิวนะไม่มีเลยดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นคาง อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็น เอ๊ กระจกหน้ากระจกหน้านะ ยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะโอ้โห เฮ้ย งานดี งานดี งานดี
Okay.
อ่ะต่อไปอันนี้คือ อ่าฐานตั้งอันนี้ อย่างนี้มั้ง ใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ หัว แล้วก็อันนี้ นี่ โหสีสันแม่งล่องมาได้เลยเนี่ยเนี่ยหัวหัวหมวกมันนะนี่ยังไง แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือเอานี้ใส่เข้าไป ใส่จากด้านในใช่ไหม อะไรประมาณนี้ นะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็เอานี้ปิดอีกทีหนึ่ง น่าจะประมาณนี้เอออย่างเงี้ย หัวแต่ที่สำคัญคือมันใส่ได้เว้ยทุกคนเฮียขอลองหน่อยดิ
Okay.
แต่คือว่ามันเป็นหมวกแบบ ไม่มีซับในอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราต้อง modify ขอลองใส่ก่อนหัว โอ้โห ตายแล้ว หัวโตเกินไปปะเนี่ย เขาให้มันใส่ได้จริงๆหรือเปล่าวะอ่าเดี๋ยวลองห้องนี้ก่อน อ๋ออย่างงี้ใช่ไหมแต่คือว่าอันนี้ก็ต้องปิดอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แหม ลำบากเหลือเกิน ทำไงวะเนี่ย เอางี้ดีกว่าเฮียอยากลองว่ะ นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะฮะว่ามันจะใส่ยังไงใส่ได้ใส่ไม่ได้แต่น่าจะใส่ได้อยู่แล้วล่ะนะฮะนี่อามูโรเลเลยนะเว้ย นะฮะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮียจะทำให้มันใส่ได้ จะ modify จะตัดจะเจาะเลยเหรอ ไม่กลัว อันนี้ราคา เอาเรื่องนะครับ ราคาเอาเรื่องเลย นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ไฟด้วย ใส่ไฟข้างบนนี้นะฮะ แล้วแบบว่าเหมือนในไอ้ไอ้หนังอะไรวะ หนังหนังหนังอวกาศอะนะฮะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเฮียไป modify แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าจะเป็นไงกับหัวอามูโรเลเล่มันไอตัวนี้มันก็ใส่อย่างนี้นี่ อย่างงี้ นี่ตั้งอย่างงี้ แค่ตั้งโชว์ก็หล่อแล้วอ่ะ ดูดิ เนี่ย อันนี้ก็อยู่อย่างนี้ นะ ประมาณเนี้ยนะฮะ แต่คือว่าจริงๆแล้วงานมันค่อนข้างเนี้ยบเลย ตรงนี้มีเซาะร่องนะครับ ไม่ได้ทาสีนะครับ เซาะร่องแล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ เฟี้ยวอ่ะ เอ้ย รักกันดั้มมันก็ต้องมีอย่างนี้สิวะ อันเนี้ยเอาไว้ตั้งโชว์ แต่เฮียจะเอามาใส่นะเอางี้ดีกว่า
Okay.
ขอเวลาไป modify ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นไง เนี่ยบุนวมข้างในนะ คิดมาแล้วแหละส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใส่ไฟด้วย จะได้เห็นหน้าด้วย เผื่อแล้วใส่หมวกอันนี้แล้วมารีวิว <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาก่อนนะ ไปดูก่อนว่าจะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยใส่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ แต่คือว่ามันจะเนี่ย มันจะหลวมๆข้างใน เราต้องหาอะไรมาลอง เดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไปหาอุปกรณ์ก่อนนะ ไป ตอนนี้นะ เรา นี่จะให้ดู เรากำลังจะชำแหละมัน นะฮะ จะชำแหละมัน
Okay.
ฟีบ นี่ด้านในนี่ อันนี้เราเดินไฟชั่วคราวก่อนนะครับผม นี่ เพื่อที่ให้มันมีแบบ ไฟ แล้วเดี๋ยวจะเอาพวกฟองน้ำเนี่ย ฟองน้ำพวกเนี้ย ใส่เข้าไป ยัดให้มันเป็นเหมือนพวกหมวกกันน็อกอะนะ ทุกคน นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้ราคาหลักหมื่นนะฮะ หมื่นกว่าบาท เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเฮียจะทำให้ใส่ได้นะฮะ เนี่ย อย่างนี้ อันนี้ก็ ประมาณนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดไฟนะ เดี๋ยวเฮียเปิดไฟให้ดู อันนี้คำชั่วคราว เพราะว่าสั่งไฟ แอล อี ดี จากจีนไปแล้วนะครับผม นะ แต่คือว่าอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ใส่ไฟ มีไฟ เพราะถ้าเกิดสมมติว่า เปิดเข้ามาปุ๊บ ปิด ไอ้ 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 ไอ้พลาสติกแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเป็นไฟเหมือน เหมือน เหมือนในหนังอาร์มาเกดดอนพวกอะไรเงี้ย เห็นมีไฟอยู่ด้านใน อ่า เดี๋ยวขอเวลาก่อน modify แป๊บหนึ่งนะฮะ เสียดายของชิบหายเลย เป็นไง เสร็จแล้ว นี่ ใส่ไฟด้วยมาดูใกล้ๆ เห็นไหม เฮียใส่ไฟด้วยเห็นปะ นี่ เรามีฟองน้ำ คือ คือ เดี๋ยวขอพูดนิดนึง เฮียมีฟองน้ำอยู่ข้าง ข้างบน แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปด้วยนะ
Okay.
เวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นไฟ แค่มันมีฝ้านิดนึงไม่เป็นไร ถือว่าใส่ได้ไหม อ่า ประมาณนี้นะ ก่อนหน้านี้เฮียมีหัวอันนี้ด้วย แต่ดีมี
Okay.
มีเพื่อนใส่แล้ว มา อ่ะ อ่ะ นี่ได้ไหมเออใช่ไหมวิก อ่ะ เออ ประมาณนี้นะฮะก็อ่ะ เดี๋ยวขอถอดดูก่อนนะวิธีการถอดเนี่ยมันก็ถอดอย่างนี้ ปึ๊บ เอาอันนี้ออกก่อน ปึ๊บ นะฮะแล้วก็ถอด อย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ นะฮะ เนี่ยอ่ะมันถอดออกมาเป็นสามชิ้นแบบนี้ นะครับมันให้ทำงานได้ง่ายเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมันจะแคบเนี่ยด้านล่างของเฮียมีอย่างนี้ modify จนใช้ได้เลยใส่ก็ใส่กันประมาณนี้ปึ๊บ เอ๊ะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่แผ่นนี้เข้าไปนี่แบบนี้ปึ๊บ
Okay.
ประมาณนี้ไฟก็เปิดติดได้นะฮะ ประมาณนี้เอ้ยมาวิกอยากใส่มั้งเปล่านะฮะโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะนึกว่า เป็นไอรอนแมนนะฮะถ้าใครชอบก็ไปลองหาดูนะฮะจานนี้นะฮะแต่คือว่ามีคน แทบจะไม่มีใครสั่งมาแล้วกันเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงมากเลยนะฮะเฮียก็ modify มาเอาที่ใช้ได้แต่คือว่าเดี๋ยวก็ไปวางไว้บนแท่งแบบนี้ แบบแบบนี้ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นไฟที่เฮียใส่ไว้ ปึ๊บอย่างนี้ วางไว้บนตู้นะฮะ ประมาณนี้จัดให้เข้าท่าก็ ใส่ ประมาณนี้นะครับผมหัวอามูโรเรสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะก็ บอกได้เลยว่าชอบมากนะฮะเอาไว้ในตู้นะถ้าใครชอบก็ไปลองดูนะจ๊ะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับเอ้าใส่ใส่หมวกเอ้ามาวิกมาใส่หมวก <laughs> วิกหนีแล้วเอ้าใส่หมวก จะใส่หมวกไปนี้ไหม ใส่แบบนี้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะ <laughs> อามูโลวิก <laughs> ไปแล้วครับ <laughs>